สวัสดีค่ะ PhingPhing วันนี้ทำอะไร
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ที่มีอะไรอยู่บนหัว
อะไรอยู่บนหัวคะนะอ๋อ
ช่ำอยาก
อันนั้นคืออะไรลูกบล็อกบล็อกต่อเหรอ
ชุ่มชุ่ม อืม
อ๋อโอ้มันมีแบบให้ให้ให้วางด้วยเหรอลูก ไหนไหนหนูทำได้ปะเนี่ย หนูทำตามรูปแบบนี้ได้ไหม ได้ไหม
นอน
ได้ไหมคะ ไหนลองดูสิทำได้เปล่า อ๋อนี่อุปกรณ์นะครับ ฝึกให้เด็กลองต่อรูปทรงดูจะได้รู้จักสัญลักษณ์ของรูปทรง หลายๆเหลี่ยมมั่งนะครับ นี่ต่อได้ มีทรงอะไรมั่งเนี่ยรูปทรงใส่
อันนี้ดีกว่า
แท่งของมันใช่ไหมลูก
ให้มันเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอไหนวางสิไหนทำ
นอน
อ่าแล้วก็นอนอ่า
นอนเกิน นอนกัน
ฝึกรู้จักการ แยกสีด้วยเนาะ
ไม่ใช่
นอกจากรู้จักสีแล้วก็แยกสีได้ด้วย
ถ้าหอลูกบอลหน่อย
ลูกบอลเหรอคะ
บอลอยู่นี่
โอเค
นี่สอง
อืม
ศูนย์
อันนี้เขามีภาพมาให้ด้วยเด็กก็สามารถทำตามภาพได้ ต่อรูปทรงได้ตามจินตนาการของเขาเนาะใช่ไหมลูก
นี่คือ
ไหนทำให้พ่อดูหน่อยสิทำให้เพื่อนๆดูหน่อยอ่ะ
ไหน
เพื่อนๆรอดูอยู่อ่ะฮะ
ไหน ไหน
อันไหนอ่ะ
ไหน
เจอยังเจอยัง <laughs> ช่วงนี้ PhingPhing ไปเรียนอนุบาลหนึ่งนะครับที่โรงเรียนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ PhingPhing ก็ฝึกก่อนที่จะไปโรงเรียนนะครับ ก็จะได้ง่ายขึ้นในขณะที่เรียนกับคุณครูแล้วก็เรียนร่วมกับเพื่อนๆไหนเอ่ยว่า
ชื่อ อ่ะฮะ
อ่าฮะ
ชูชู
ชูๆ
ทำอะไร
<laughs> อ่า ไหนไหนลองดูสิ
ชู
อือหือ อันนั้นกี่เหลี่ยมอ่ะลูก
มันหมุนด้วย
อันนั้นอันนั้นหกเหลี่ยมมันหมุนได้
หมุนได้เลยเนาะ
อ่าหมุนได้ด้วยเหรอลูกอ๋อ
สามารถหมุนข้างล่างหมุนข้างบน
อ่าสามารถหมุนข้างบนข้างได้ได้ด้วยข้างบนข้างล่างได้ด้วย
ดาวน้อยสีน้ำเงินดาวน้อยสีน้ำเงินอ๋อ ดูแล้ว ดูแล้ว
ช่วงนี้ปิด ช่วงนี้เขาปิดเทอม PhingPhing ไปเรียนซัมเมอร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไป เมื่อไม่ได้ไปเราก็ชวนเขาเล่นอยู่ที่บ้าน
PhingPhing หมุนให้มัน ให้
กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ
PhingPhing หมุนข้างก่อน
ไม่เกินสิบนาที
ชิบชิบชิบเสร็จแล้วแล้วก็นี่
อือหือ
อันนี้อันนี้เป็นที่หมุน
หมุนได้ไหมลูก
ชิบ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 
ว้าวรูปดาวเป็นสีอะไรคะเนี่ย รูปดาวด้วยนะนี่รูปดาวเป็นสีส้ม
ชิบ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 
อืมพิงรู้ไหมว่านี่สีอะไรอะลูก พิงรู้เปล่า มันเหมือนขนมหรือเปล่าเนี่ย
จะหล่นไม่มู
พ่อพูดอยู่คนเดียว
เจ็บ จะหล่นมวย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  มวยมวยมวย
ดูซิผิงจะทำได้ไหมลูก ดูซิทำได้ไหมทำพวงมาลัยบล็อกไม้ ทำได้ไหม อ่าผิงค่อยๆเสียบเข้าไปแล้วนะอ่าสอดเข้าไปในรูนะลูกทุกอันเลยนะ เออ อ่า ว้าว <laughs> เดี๋ยวพวงมาลัยสวยเลยลูก
ยกไม่หนัก
อ่าฮะ
มันหนักเกินไปอะพ่อ
หนักเกินไปเหรออ๋อ
ถึงต้องเอาออกแล้วแหละ
เออจ้ะเอาออกเลยจ้ะ
คิดออกแล้ว
จะออกไงอ่ะ